วันนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตั้งแต่ถูกแจ้งความดำเนินคดีว่ามีเอี่ยวกับการรีดเงินเป้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมใดๆจากพนักงานสอบสวนทั้งชุดที่สโมสรตำรวจและสภ.คูคตพยายามติดตามความคืบหน้าและตรวจสอบว่าใครเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีกับตนก็ไม่รับคำตอบหรือคำชี้แจงใดๆจากสภ.คูคตครับหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ไม่สามารถให้ความเป็นธรรมแก่ตนเองได้ทั้งที่ปฏิบัติหน้าที่วันดังกล่าวมีหลักฐานในการออกปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างแต่กลับถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีจนทำให้ประวัติด่างพร้อย
ผมนะครับกับท่านรองเนี่ยนะครับวันที่สิบแปดเนี่ยก็หลังจากที่รับทราบข้อเท็จจริงต่างๆนะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย เราก็ไปที่สภ.คูคตนะครับเพื่อแจ้งความ ต่อผู้ที่กล่าวหาเรานะครับว่าว่า เราได้กระทำผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็พรบแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ก็ เมื่อไปถึงเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเราเนี่ย ถูกแจ้งโดยใครที่แน่นอนกันแน่นะครับจำนวนหนึ่งคนหรือหกคนกันแน่อันเนี้ยนะครับพนักงานสอบสวนที่สภ.คูคตเนี่ยก็ไม่สามารถตอบเราได้
เป็นหัวอกของคนที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีครับคนที่เคยมี ผมรับราชการมาถึงจุดนี้ได้มันก็ใช้ระยะเวลาครอบครัวมีความภูมิใจมีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันหนึ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหามานั่งคุยกันมันก็เศร้าครับเพราะถ้าเราทำผิดจริงอ่ะ ผมไม่กล้าเปิดหน้าแล้วผมก็ไม่มีหลักฐานผมก็มีหลักฐานชี้แจงว่าผมทำตามสั่งของผู้บัญชาที่สั่งการมา แต่ว่าพอผมถูกดำเนินคดีครับผมทั้งคู่ มีแต่กำลังใจแต่ ผู้บัญชาไม่เร่งรัดคดีไม่ติดตามคดีไม่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พวกผมผมต้องตามคดีกันเอง คือแบบ ก็ก็ก็น้อยใจนั่งคุยกันว่าเออแล้วเราจะได้รับความเป็นธรรมเมื่อไหร่มีผู้บัญชาคนไหนมาสนใจเราบ้าง
การแจ้งข้อกล่าวหาก็เป็นการแจ้งข้อหาอันเป็นเท็จ เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยนะครับถ้าแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเป็นอำนาจของปปช จึงเพิ่มข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็มีการแจ้งไม่มีการแจ้งพฤติการว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับกระทำความผิดอะไรแต่แจ้งคุมไปเลยว่า เกี่ยวกับเรื่องของ ชลบุรีเป็นหลักแต่ไม่มีการปรากฏว่าสองคนนี้ไปร่วมกระทำความผิดอย่างไร
เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติไม่ชอบมาพากล นะครับประกอบกับมีโอกาสได้คุยกับตำรวจชลบุรีนะครับที่เขาไปร้องทุกข์เมื่อวานที่อัยการว่าเขาไม่ได้มาทำในเรื่องของไม่ ไม่ให้มี การที่อัยการเข้ามาร่วมดาพรบอุ้มหายที่ได้พูดไปเราก็ได้กลับมาศึกษา เรื่องพรบอุ้มหายนะครับมีความมีความเข้าใจที่ระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็คาดว่ามันเป็นความน่าสงสัยเหตุใดทำไมถึงไม่แจ้งพฤติการที่มีการอุ้มหายไปที่อัยการ ผมนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่นายเป้ไปแจ้งความเวลา สิบเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ เท่ากับรับรู้ว่ามีการเกิดเหตุตำรวจรับรู้การเกิดเหตุที่คูคตตอน สิบเจ็ดหนึ่งสี่ วันที่ สิบห้า นะครับต่อมารวบรวมหลักฐานก็นี่ไอ้แดงนี่ไว้มันขาดพฤติการเนี่ย ผมน่าเชื่อว่ามีการกระทำเข้าข่ายเป็นพรบอุ้มหาย จริงๆแล้วต้องมีการแจ้งไปที่การอัยการแต่ก็อยู่ในระหว่าง ตอบว่าพิจารณาอยู่พรบใหม่ อะไรที่มันประวิงเวลาไม่ส่งให้อัยการครับก็มีการดำเนินการเรื่อยมาเรื่อยๆนะครับสังเกตเริ่มต้นจะเป็นสอบสวนโดยตำรวจฝ่ายเดียวตลอดนะครับ วันที่สิบหกรวบรวมหลักฐานสอบสวนก็ตำรวจนะครับเมื่อจะมีการแจ้งพรบไปที่อัยการเนี่ย การสอบสวนไปก่อนก็จะเป็นตำรวจนะครับเรื่อยมาจนถึงวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดเรียกที่เรียกผมเข้าไปนะครับแจ้งข้อกล่าวหานะครับก็โดยตำรวจฝ่ายเดียวนะครับ จนเรื่อยมาเรื่อยมาจนเมื่อวานยี่สิบสองก็ได้รับทราบจากท่านท่านผู้บัญชาระดับสูงก็แจ้งว่าอยู่ระหว่างพิจารณายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพรบอุ้มหายหรือไม่ก็เลยยังไม่ได้แจ้งอัยการก็ยังทำการสอบสอบสวนโดยตำรวจฝ่ายเดียวมาตลอดนะครับ ที่ผมทำตัวแดงไว้คือ ยังไม่รู้วันไหนเลยนะครับที่จะ ที่จะแจ้งไปเพราะเมื่อไหร่ที่มีการแจ้งไปปุ๊บการสอบสวนตามพรบอุ้มหายนะครับ มาตราสามสิบเอ็ดอนุสาม บอกว่า จะต้องให้อัยการเข้ามากำกับควบคุมการสอบสวนทันที เมื่อมีการแจ้งไปปั๊บ จะเป็นตัวเหลืองครับอัยการกับตำรวจจะร่วมสอบสวนนะครับซึ่ง ยังเป็นquestion markอยู่ว่าเมื่อไหร่
ซึ่งผมนะครับกับท่านรองเนี่ยเป็นผู้เสียหาย ผมไม่มีผมไม่สามารถที่จะรับทราบได้หรอกครับว่า ผมเนี่ย ใครแจ้งผม
ไปกล่าวหา
ใครกล่าวหาผมนะครับ คิดดูนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดจนวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วนะครับผมเนี่ยยังไม่รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนเลยนะครับว่ามีการดำเนินการยังไงแล้วบ้างนะครับเพราะว่าก็มีการให้ปากคำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับจนถึงวันนี้นะครับโทรไปเมื่อวานเนี่ยโทรไปหาพนักงานสอบสวนนะครับก็ยังไม่รับการติดต่อกลับมานะครับผมก็เชื่อผมก็เลยบอกท่านรองว่าเฮ้ย ผมไม่น่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะว่า ทีแทนที่ผู้ต้องหาเนี่ยในคดีเรื่องพนันออนไลน์นะครับใช้เวลารวบรวมแค่วันถึงสองวันก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหาผมได้แล้วนะครับไม่ให้ผมได้ชี้แจงอะไรเลยนะครับแต่นี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแท้ๆนะครับมีการกระทำความผิดจริงนะครับ มาแจ้งความผมนะครับจนวันนี้เป็นเวลาถึงห้าถึงหกวันแล้วเนี่ยนะครับผมยังไม่รับคำตอบอะไรจาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ผมรับราชการมาถึงจุดนี้ได้มันก็ใช้ระยะเวลาครอบครัวมีความภูมิใจมีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันหนึ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหามานั่งคุยกันมันก็เศร้าครับเพราะถ้าเราทำผิดจริงอ่ะ ผมไม่กล้าเปิดหน้าแล้วผมก็ไม่มีหลักฐานผมก็มีหลักฐานชี้แจงว่าผมทำตามสั่งของผู้บัญชาที่สั่งการมา แต่ว่าพอผมถูกดำเนินคดีครับผมทั้งคู่ มีแต่กำลังใจแต่ ผู้บัญชาไม่เร่งรัดคดีไม่ติดตามคดีไม่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พวกผมผมต้องตามคดีกันเอง คือแบบ ก็ก็ก็น้อยใจนั่งคุยกันว่าเออแล้วเราจะได้รับความเป็นธรรมเมื่อไหร่มีผู้บัญชาคนไหนมาสนใจเราบ้าง อันนี้ครับที่ที่ที่ส่วนหนึ่งที่ที่จะสื่อตรงนี้ครับ
ด้านนายอัจฉริยะนะครับบอกว่าวันนี้นำเอกสารหลักฐานคำสั่งของผบตรที่เซ็นคำสั่งว่าชุดจับกุมในคดีดังกล่าวเข้าข่ายพรบอุ้มหายโดยมีการเซ็นคำสั่งเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ชุดจับกุมไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนเช่นไม่มีการบันทึกภาพขณะจับกุมแต่ตำรวจไซเบอร์ทั้งสองนายมีภาพในขณะจับกุมจึงถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญแต่ทำไมถึงโดนร่างแหไปด้วยในการดำเนินคดีนี้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ